ลองฟังพี่ทวีคิดยังไง
ผมพูดตรงภาระเราเหรอ
ครับใช่
เออ
ใช่พี่ทวีคิดยังไง ครับ
คือคือผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ถ้ามองในมุมของรายได้นะก็เป็นการหารายได้ที่
เออ
จับความเชื่อนะฮะของคนนะคนมันสะท้อนว่าคนไทยโดยเฉพาะคนมีฐานะเนี่ย
ครับ อืม อืม
ยังลุลุ่มหลงงมงายอยู่กับเรื่องของ โชคลางนะฮะ
อืม
อ่า
เรื่องของศาสตร์ต่างๆอย่างเช่นเลขต้องเก้าเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เออ
หนึ่งหนึ่ง คือคือคนประมูลมีอยู่สองกลุ่มที่ผมทราบนะครับคือ
ครับ เออ
กลุ่มหนึ่งคือ คนทั่วไปนักธุรกิจ
อะฮะอะฮะ
อันนี้ประมูลอย่างเช่น ที่เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้วที่บอกว่าเศรษฐีเมืองชล
ครับ
มาประมูลไปยี่สิบห้าล้าน
โอ้โฮ
สูงสุดตั้งแต่มีมีการประมูลมาเมื่อปีสี่หก
อะฮะ
นะพวก
ครับ
เลขเลขนั้นเขาบอกว่าเป็นเลขเลย กหนึ่งกอไก่แล้วก็หนึ่งสี่ตัวต่อท้ายนะ
เออ อือฮึ
อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ทำธุรกิจเรื่องประมูลเลยนะ
อืม
อืม
อ่าพวกนี้อ่า จะเป็นพวกเต็นท์รถหรือพวกอ่าหรือพวกที่มีอาชีพทางนี้
เอาไปขายต่อ อืม
แล้วเอาไปขายต่อ
ครับ อืม
นะ ซึ่งพวกนี้จะไม่แพงมากแต่คนที่แพงคือพวกนักธุรกิจ
อืม ครับ เออ
ผมเข้าใจว่าไอ้เงินที่มันขาดคือขาดกลุ่มที่สองเนี่ย เพราะว่า
อ๋อ
คือคือประมูลได้ไม่ว่าจ่ายเงินสดที่ห้าล้านหรือสิบนะฮะ
เออผมผมผมก็เข้าใจว่ามันควรจะต้องจ่ายทันทีเนาะ
เขาทยอยจ่าย
ผมคิดว่าจ่ายเงินสดนะเนี่ย
ใช่ไหมเออ
เขาทยอยจ่ายครับทยอยจ่ายมีระยะเวลา
อ๋อ
อืม
อ่าผมเข้าใจว่าถ้าประมูลทุกปีพอถึงมันเกิดการเหลื่อมกันนะนะ
ครับ
เอ๊ะ
สัญญาจ่ายห้าปี
ต่อไปค่าปรับเราทยอยจ่ายได้ไหมพี่ทวี
นี่เอ๊ะทีหลังเราไม่
ค่าปรับการกระทำผิดกฎหมายจราจร
แอค
ครับ
เราทยอยจ่ายได้ไหมผ่อนส่งแบบแบบทะเบียนเลข
<laughs>
เขาทยอยจ่าย
สวยบ้าง
ผ่อนจ่ายผ่อนจ่าย
เขาผ่อนจ่ายกัน
<chuckles> ครับ
นะผ่อนจ่ายผมไม่แน่ใจว่าห้าปีสามปี
เออ
ถ้าประมูลประมูลทุกปีมันอาจจะมีปัญหาเรื่องนี้นะฮะเรื่องประมูลซ้อนแล้วมันดินพอกหางหมูไปเรื่อย
เออ ครับอืม
นะ
นะแล้วก็ไม่รู้ว่ามีการรู้เห็นกันระหว่างเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบการประมูลกับคนที่ประมูลได้หรือเปล่า
เออ
อืม
ครับอืม
ต้องไปดูว่าเจ้าที่คนที่เคยรับผิดชอบมาในอดีตเนี่ย
เออ
ร่ำรวยขึ้นไหม
ครับเออ
จริงๆปปชน่าไปดูนะว่าร่ำรวยไหม
ใช่ๆ
อาจจะรวยมหาศาลก็ได้
เออ
อาจจะรู้กันอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อะฮะ
ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าแม้จะเป็นหาการหารายได้เนี่ยนะฮะ
เออ อืม อะฮะ
คนประมูลก็คงไม่ใช่แค่ว่าเชื่อโชคลางอย่างเดียวหรือต้องการจะโชว์อย่างเดียวครับ
อืม ครับ
มันมีผลทางธุรกิจ
อืม
อย่างเช่น ประมูลไปคนรู้จักนะฮะ
ครับ
คนเห็นเบนซ์คันนี้เลขสวยบางทีอยากรู้จักต่างๆมันก็เป็นเรื่องธุรกิจที่มาดีลกันติดต่อกันมี
อืม อืม อะฮะ
connection กัน
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นก็ก็เป็นส่วนหนึ่งเท่าที่ทราบมา
อืม
ส่วนหนึ่งเชื่อเชื่อโชคชะตาส่วนหนึ่งก็หวังผลธุรกิจหรือกลุ่มที่ประมูลอย่างเจ๊รถเองก็เป็นรายได้ส่วนหนึ่งเป็นการหาประโยชน์หารายได้
อะฮะ
ครับ
ครับ
นะครับนี่ส่วนหนึ่งแต่ประเด็นนี้ผมคิดว่ามันน่าคิดตรงที่
อืม
ไอ้เรื่องเงิน สองพัน ล้านเนี่ยนะ
อืม
แล้วผมพานคิดถึงเรื่องของไอ้การตั้งกองทุนมันเป็นการหลบเลี่ยงการใช้เงินในระบบราชการ
อืม
ใช่
นะฮะเพราะว่ามันมีการ
ใช่
อืม
ตรวจสอบกันน้อยมาก
อืม
นะมีการหลีกเลี่ยงมีแค่กรรมการ
ครับ เออ
ดูแลอยู่
ครับ อยู่นอกงบประมาณ
นะ
ครับ
เราเห็นอย่างเงินงบเงินกองทุนต่างๆอย่างเช่นกองทุนพลังงานอะไรต่างๆ
อืมครับ
ก็เยอะแยะมหาศาลก็ใช้จ่ายกันในเรื่องของ
ใช่ใช่ใช่
อีเวนต์การทำประชาสัมพันธ์
ครับ อะฮะ
แม้แต่กองทุนคนดีอย่างกองทุนซินแท็กภาษีเหล้าภาษีเบียร์หลายที่เอาไปจ่ายกันเนี่ย
อืม ครับ อา ครับ
ผมว่า ถึงเวลาเหมือนกันนะที่เราจะต้องมานั่งดู
อืม ต้องสังคายนาใหญ่ ใช่
กองทุนเหล่านี้นะฮะ
ครับ อือฮึ
ไม่ใช่เป็นกองทุนที่อภิสิทธิ์ชน
ครับ
นะฮะที่จะ
อืม
ทำอะไรก็ได้
อะฮะ
คือถ้าจะดูกันทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าไอ้สองพันล้านของของกองทุนของกรมการขนส่งเนี่ยอาจจะนิดเดียว
ครับ อา ใช่
นะฮะ
ครับ
กองทุนที่มันใหญ่กว่านี้มหาศาลแล้วนักการเมืองเข้าไปล้วงลูก
อืม
นะฮะหรือเป็นเหยื่อของ บรรดาบริษัท พี อาร์ ยักษ์ใหญ่บริษัทอีเวนต์ยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย
ครับ
เยอะแยะเราใช้จ่ายสูญเสียมาก
ครับ
ผมว่าอีกหน่อยมีมีม็อบ
ครับ
เออ
มีม็อบในส่วนของพวกคอสุรากับ ในส่วนของสิงห์อมควัน
ครับ
ครับ
ไปไปขอตรวจสอบกองทุนแน่
เออ เออ ที่
อืม
แล้วก็ประเมินผลงาน
สสส <laughs>
อืม เนี่ยผมว่าเมื่อเราพูดเรื่องนี้ก็อยากจะกระทุ้งเลยครับว่า น่าจะ
อืม
รัฐบาลหรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
น่าจะดูแลเรื่องกองทุนกันว่ามาจัดการกันใหม่ละทำระบบกันใหม่
ใช่ใช่
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสูญเสียไปเยอะมาก
ครับเออ
นะเป็นเหยื่อของการเมืองเป็นเหยื่อของ
อืม กลุ่มผลประโยชน์ที่เข้าไป
กลุ่มผลประโยชน์นะในหลายรูปแบบ
ครับอืม
นะแม้แต่บางกองทุน
เนี่ยคุณ
อืม
แม้แต่บางกองทุน
ครับ
คุณชัยมีแฟนรายการเราอ่ะ
สื่อเองนะ
อะฮะ
ครับ
ขอขออนุญาตพี่ทวีแฟนรายการเรา ไอ้ที่คุณศักดิ์ชัยบอกที่เขาบอกว่าเงินค้างจ่ายเนี่ยเขามีเขามีระบุรายชื่อไหมว่าใครค้างอยู่บ้างเนี่ย
เขาไม่มี
แฟนรายการเราคุณสุภัทราบอกว่ามันมีรัฐมนตรีอยู่ท่านหนึ่งไม่เหรอประมูลไปสิบล้านจ่ายหรือยัง
อืม
<laughs>
<laughs>
ไม่มีบังเอิญใน ใน ในรายงานที่ ที่เขายื่นเข้าไปให้ ให้ใน ในสภาเนี่ย ไม่มี ไม่มีการแจงรายละเอียดว่ามีใครบ้างบัญชีรายชื่อผู้ค้าง
เวลาประชุมสภารัฐมนตรีต้องเข้าใช่ไหม
เออ ประชุมสภา อันนี้ อันนี้ผม ผมไปดูจากเอกสารที่เขายื่นเข้าไปที่ ที่วุฒิสภา อ่า
อ่า
ครับ อ่าฮะ
ไม่ใช่รัฐมนตรีเวลาประชุมสภารัฐมนตรีเข้าเนี่ยคุณศักดิ์ชัยเจอกระซิบถามหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งให้คุณสุฟัง
ของแขนถามหน่อยท่านครับประมูลเลขสวยมาสิบล้านจ่ายหรือยังครับ
<laughs> <laughs> ครับ <chuckles> อ่า อ่า พี่ทวีมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ก็นี่ครับเรื่องก็อยากเรื่องตรวจสอบแล้วแต่จริงการประมูลนี่มีมันมีมุมบางมุมนะที่ผมคิดว่า
ครับ เออ อืม
มันเป็นการสร้างระบบอภิสิทธิ์ชนกันนะ
ครับอะฮะ
ครับ
เพราะว่าถ้าตัวเลขสวยอะไรสวยที่คนจะเกรงอกเกรงใจโดยเฉพาะ
อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจที่
ครับ
ระดับเล็กๆนะ
อืม ครับ
ถ้าคน นั่งรถราคาแพง
อือฮึ
นะเบอร์ทะเบียนสวยๆบางทีจะได้อภิสิทธิ์
ครับ
อา
อ่า
บางทีมันก็นะฮะแล้วยิ่งเป็นอภิสิทธิ์ที่ไม่ต้องจ่ายตังค์คืนเนี่ย
ครับ
นะครับ
อ่า
วันหลังเราประมูลด้วยก็ดีนะ
เออ
เลขสวยมาแล้วเผื่อได้อภิสิทธิ์บ้าง
ครับ
นะครับ
<laughs>
<laughs> แล้วผมไม่แน่ใจว่ากรม
ผมว่าอีกหน่อย อีกหน่อยนะกสทช.มั่งพี่ทวีคุณศักดิ์ชัย
ครับ
อะฮะ
ให้ค่ายมือถือประมูลเลขสวยล็อตนี้เลขสวยค่ายไหนจะเอาแล้วก็ค่ายนั้นก็มาปล่อย
อะฮะ ครับ อืม ครับ
ค่ายนั้นก็มาปล่อยให้ให้กับคนที่อยากได้เลขสวย
อา เพราะทุกวันนี้เนี่ยแต่ละค่ายเนี่ยล็อกเลขสวยปล่อยในราคาต่างหากอยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ไหมครับ เออ
เพราะใช่เพราะเพราะพี่ทวีพูดมาผมนึกถึงนี่ไงเจ้ามือเจ้ามือหวยเอ้ยไม่ใช่เจ้ามือหวยเจ้ามือลอตเตอรี่แถวบ้านผมอ่ะ
อะฮะ ครับ
เขาบอกไงที่ เบอร์มือถือเนี่ยบริษัทมือถือยังยังเอามาขายแพงได้เลยขายเกินราคาได้เลยแล้วทำไมลอตเตอรี่เนี่ยเลขสวยมาแม็ก
เออ ใช่
อืม
กรุ๊ปให้เนี่ยทำไมจะขายแพงไม่ได้เออเออ
<chuckles> เออ เออ
อืมอืม
มีเหตุผลเหมือนกันนะ
ผมเลย get เลยเออต่อไปกสทช.แบบเอาแบบกรมการปกครองแน่เลยค่ายดีแท็กทรู
อือฮึ
เอ ไอเอสใช่ไหม
เออ ครับ
รัฐเลขสวยคุณเอาไหมจัดกรุ๊ปไปให้ประมูล
อืม อืม อะฮะ
เพราะตอนนี้เท่ากับว่าถ้าคิดแบบกสทช.เราขายราคาปกติใช่ไหมเราเก็บค่าธรรมเนียมเบอร์ปกติแล้วค่ายมือถือมาโกงราคาไม่เป็นธรรมกับเรานี่หว่าเราต้องขอ
ใช่ๆ ครับ อะฮะเออ
อืมใช่ใช่
เข้าไปมีส่วนแบ่งด้วย
ใช่
ครับ
เออต่อไปมาแน่
ใช่ใช่ครับผม
<laughs> ชี้ช่อง
<laughs>
คุณสุปานชี้ช่อง <chuckles> ให้ ให้ เอ่อ ก่อนที่เราจะ เอ่อ เลิกรายการกันไป ให้คุณสุปานลองชวน ชวนแฟน ๆ ไป ไปฟังเสวนาพรุ่งนี้
ครับ พรุ่งนี้เรื่องหลักๆเนี่ยก็จะมีอยู่สี่เรื่องนะครับการเมืองก่อนเลย
ครับ ครับ
อืม
เพราะเขาเพิ่งประชุมกันเสร็จวันนี้เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยสี่วันเนี่ย
อ๋อ
นะสี่วันเนี่ย
ตกลงแค่สี่วันเหรอ?
อ่าเขาจะอภิปรายอะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
ก็ผม อ่าได้รับคำตอบตกลงจากคุณสุทินคลังแสงแล้ว
อะฮะ
ว่าพรุ่งนี้จะไปคุยให้ฟังในชวนหาเรื่องช่วง สิบเอ็ดโมงสิบ
เสา
นะ
อืม
เสวนาเสาเสวนา
ครับและ ฮะ
<laughs>
อะไรนะคุณศักดิ์ชัย
ในเสาเสวนา ในเสาเสวนา
สาวเสวนา
เดี๋ยว เดี๋ยวคุณมนตรีสะดุ้ง
เออสิบโมงสิบผมเองคุยไปก็งงเลย
ครับ
<laughs> แล้วก็ ช่วง สิบโมงเนี่ยถึง สิบเอ็ดโมงเนี่ยก็เป็นผมกับคุณมนตรีก็จะโม้ประเด็นหลักๆว่าด้วยเรื่องของการมาตรการช่วยเหลือประชาชนเรื่องวัคซีนเรื่องโควิดนี่แหละ นะครับ แล้วก็จะมา ไปดูเรื่องของ เสี่ยโป้เขาซะหน่อย
อืม
เสี่ยโป้เขาซะหน่อย
อืม ครับ
นะครับเพราะว่า เรื่องการพนันออนไลน์เนี่ยผมก็ตั้งคำถามมานานแล้วเพราะว่าการพนันออนไลน์เนี่ยมันเข้ามาคนที่ดูกีฬาหรือคนที่ชอบดูหนังเนี่ยมันจะเข้ามาเยอะมากนะ
อะฮะ
มันจะยิงเข้ามาใส่นั่นเลยใส่ Facebook ใส่อะไรให้เลยนะ
อืม
แล้วผมก็ถือถือว่าผมเองก็ได้อานิสงส์อยู่บ้างเวลาบอลต่างประเทศคู่ไหนที่ที่ ไม่มีลิขสิทธิ์ถ่ายทอดมาเนี่ยนะผมก็จะเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าดูบอลฟรี
ครับ
นะมันก็จะขึ้นมาเป็นแผงเลยพอเข้าไปเนี่ยคุณศักดิ์ชัยคุณทวีฮะแล้วก็
อืม
ครับ
ไอจอด้านล่างเนี่ยเราจะไม่ได้ดูฟุตบอลเต็มจอนะ
ครับ
มันจะมีตัวหมายเลขแทงฟุตบอล
อืม อืม
อ๋อ
ออนไลน์เรื่องการพนันออนไลน์ขึ้นมาให้เราเลยนะ
ครับ
มีโปรโมชั่นมาเพราะฉะนั้นพ่อแม่เนี่ยที่ลูกดูบอลดึกๆเนี่ยช่วยสอดส่องหน่อย
อืมอืม อื
พวกเยาวชน
เออ
ม
พวกอะไรเนี่ยนะฮะสอดส่องหน่อย
ครับ
นะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย
อืม
เขาบอกว่าลูกค้ารายใหญ่ๆนี่ไม่ค่อยมีแล้วเพราะว่าจะเขาจะมีเรื่องของเขาจะตรวจสอบเรื่องบัญชีการโอนเงินได้ให้ได้ตอนนี้มันมันหนักอยู่ที่พวกพี่น้องผู้ใช้แรงงานผมอะ
ครับ อา
นะครับ
อืม
พวกผู้น้องผู้ใช้แรงงานแล้วก็หนุ่มสาวออฟฟิศหนุ่มสาวออฟฟิศรุ่นใหม่เล่นการพนันออนไลน์เยอะมาก
อืม
สาวๆสวยๆเนี่ยเห็นท่าทาง ดูไว้นั่นเนี่ยนะขาพนันออนไลน์เยอะมากทั้งหนุ่ม
ครับ อา
อืม
ออฟฟิศสาวออฟฟิศแล้วก็ไอ้หนุ่มโรงงานนี่สาวโรงงานแล้วก็เด็กตั้งแต่ป หก ขึ้นไปจนถึง การขยายโอกาสเนี่ยม สามเนี่ยม สามม สี่นี่เยอะมากนะฮะ
ครับ
อืม
ก็ก็จะคุยเรื่องนี้แล้วช่วงเปิดประเด็นเนี่ยก็จะเอาเรื่องนี้แหละตอนแรกผมจะเอาเรื่องของการพนันออนไลน์ไปเปิดประเด็นแต่มาติดใจ
อืม
หนี้ค้างจ่าย สองพัน ล้านของกปถ.เนี่ยเลยจะเอาเรื่องนี้ไปเปิดประเด็น
อะฮะ
ผมบอกเลยเรื่องนี้ต้องถึงลุงตู่
ครับ
ต้องถึงลุงตู่ตึงตังผมไม่ได้ปล่อยให้ค้างจ่ายแบบนี้ได้ไงอ่ะ
อืม อะฮะ อืม
จะได้ดัดหลังพวกเศรษฐีหน้าใหญ่ไปประมูลทีละสิบล้านสิบแปดล้านเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
ไม่งั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่า ค้างจ่ายเป็นงวดเนี่ยประเภทแบบต้องต้องให้ใส่ดอกจันนะเหมือนเหมือนมาตรการช่วยเหลือรัฐของรัฐบาลต่อเอส
อา อา
เอ็ม อี อ่ะมีดอกจันด้วยนะ
ใช่ ใช่
อันนี้จ่ายเป็นงวดไม่ได้จ่ายสด <laughs> ให้รู้เลยว่าอ๋อถ้าดอกจันแบบนี้มันจ่ายเป็นงวดเว้ย
เออ ครับ
เออ
ผมคิดว่า
เอ้ยผมถามหน่อยแล้วถ้าเขาค้างจ่ายแบบนี้เขาเขาคิดเขาคิดดอกเบี้ยไหม
นี่ไง นี่ไง ก็ต้องไปถาม ไปถาม เอ่อ กรมการขนส่งทางบกแล้วล่ะ คุณสุปัน
อ่า
ว่ารายชื่อคนที่ค้างจ่าย สองพันห้าร้อย กว่าล้านเนี่ย มันมีใครบ้าง
อืม
แล้ว แล้ว เอ่อ อธิบดีกรมการขนส่งทางบกในฐานะเลขาของคณะกรรมการกปถ.จัดการยังไงกับเรื่องนี้ เรียก
อืม
เออ
เรียกปรับเขาหรือเปล่า หรือว่าปล่อยเลยตามเลย ไม่ได้สนใจที่จะทำอะไร
พรุ่งนี้พรุ่งนี้รับอาสาพรุ่งนี้รับอาสาโทรหาพี่ศรีนักร้องผม
อะฮะ ครับ
แล้ว
อืม
อะฮะ
วันนั้นลืมชี้แจงพี่ศรีบอกเดี๋ยวจะรีบจัดการให้
เออ
พอบ่ายหน่อยเขามาเขาดำเนินคดีกันไปแจ้งดำเนินคดีแบบที่ที่เราตั้งคำถามไปพี่ศรีบอกไม่ต้องไปแล้วเขาทำงานเดินดำเนินคดีให้แล้วนะอ่า
ครับ อา <laughs> ครับผม
อือ
พี่ศรีผมไม่ได้ต้องรายงานไม่ได้
อือ
เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่ง เอ่อ เอกสารรายงานของ ของสตง.
อ่า
ไปให้คุณสุปัน
อ่า อ่าแล้วผม
ครับ
อืม
ผมก็จะได้ส่งให้พี่ศรีเลย
ครับผม
ว่าพี่ศรีครับเรื่องนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งสัญญาณถึงพี่ศรีก่อนพี่ศรีช่วยไปทวงถามให้ประชาชนหน่อย
อือฮึ ครับ